สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาววัวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันที่เก่าครับที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเนาะครับเนาะ พร้อมกับน้องหลาครับมาเการูปเคียงงัวไห้เนาะครับเนาะมื้อนี้ สิพาพี่พาน้องมาชมวัวแม่ท้องนะครับเด้อ ท้องห้าเดือน สาวโหลนท้องห้าเดือนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ราคาสุดคุ้มสุดประหยัดเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นก็ฝากช่องด้วยครับเด้อช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปเนาะครับเนาะหาวัวงามๆวัวดีราคาถูกมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้จับได้จองไปเลี้ยงไปหากันในช่วงนี้เนาะครับเนาะ สำหรับพี่น้องเนาะครับเนาะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับเด้อ ฝากขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยครับเด้อ บ่ว่าผู้ชมที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ บ่าวโรงงานสาวโรงงานทุกหลากหลายอาชีพเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกัน เอาครับเข้าเรื่องเข้าเล่ามื้อนี้ พามาเบิง แม่ ท้อง ห้าเดือนนะครับเด้อบามันหัวโล้นท้องห้าเดือน บามันหัวโล้นท้องห้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อ ราคาสุดคุ้มสุดประหยัดเนาะครับเนาะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างเนาะครับเนาะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทพี่น้องท่านใดที่อยู่ใกล้อยู่ไกล ก็สั่งได้เด้อครับเด้ออีสานเขาส่งให้เนาะครับราคานี้คือราคาขายเด้อครับเด้อ เบอร์โทรศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้าครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคาขายเลยเด้อครับเด้อราคานี้ <coughs> ก่อนอื่นก็ฝากถึงพี่น้องที่เลี้ยงงัวเนาะครับเนาะช่วงนี้ สำหรับราคางัวแบบนี้เหมาะ แก่การซื้อเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อเหมาะแก่การซื้อเลี้ยงเป็นอย่างมากเด้อครับพี่น้องดีกว่าเฮาสิซื้อตอนแพง เพราะว่าตอนนั้นมันมีความเสี่ยงในการ ขาดทุนเนาะครับเนาะแต่ถ้าซื้อช่วงนี้ความเสี่ยงในการขาดทุนก็น้อยเนาะครับเนาะก็ให้พี่น้อง พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ การซื้องัวการซื้อวัวควายเลี้ยงเนาะครับเนาะพี่น้อง ให้ซื้อช่วงที่มันถูกครับ การขายคือกันครับขายช่วงที่มันแพงขายช่วงที่เขาอยากซื้อ ขายช่วงใดที่เขาอยากซื้อให้เขาขายช่วงนั้นนะพี่น้องเด้อ ถ้าเขาให้ช่วงนั้นก็คือขายช่วงนั้นครับ บ่แม่นว่า ยามเขาอยากขายแล้วว่าคือขายบ่ได้ขายถูก เขาต้องขายยามที่เขาอยากซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็คือกันครับถ้างัวถูกเขาก็ซื้อเลี้ยงพี่น้องเพราะโอกาสมันสิกลับมาแพงมันก็มีมี มีเยอะเนาะครับเนาะ มันบ่ถูกตลอดไปเนาะครับเนาะ เอ้าเขาเรื่องเขาเล่าอีก รายละเอียดของวัวแม่นี่เด้อครับเด้อเป็นแม่ท้อง ห้าเดือนท้องที่สองนะครับเด้อลูกตัวที่สองในท้อง ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนี่ถือว่าสุดคุ้มพี่น้อง ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนี่สุดคุ้มแห้งครับเพราะว่าอย่างซื้อหนึ่งได้สองเนาะพี่น้องเนาะ
หนึ่งกับ
เบิ่งเดียวล่ะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทพี่น้องโอ้ยอ่อนซอน ลูกตัวที่สองในท้องความสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกเนาะน้องหลาเนาะ นิสัยคุ้นเชื่องวะครับ
คุณแห้ง
คุ้นแห้งแต่ว่าห้อนแดกกันวะเบิ่งท่าทาง
ประกันคุ้น
รับประกันคุณน้องหลาวะโอ้ย
เอามังได้ก็ได้มันตัวนี้
คุ้นเชื่องเลยครับเด้อ นี่เบิ่งพี่น้อง
ยืนดีๆมา
โอ้ย บ่แม่นว่างัวขี้หายเด้อพี่น้องเด้อแต่ราคาเป็นตะซื้อแห้งครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทมาเบิ่งหางวันนี้พี่น้องเอ้า งัวที่ยังบ่อ้วนยังมันเต็มขันน้ำเลี้ยงไงเด้อครับเด้อหางงามหางพัวหางงามนะครับเบิ่งเดี๋ยว นี่ <coughs> จับได้เบิดสุหม่องพี่น้องงัวตัวนี้ นมดีสีเต้าเด้อครับเด้อ
นม นมเพิ่นเต็ม
นี่ครับ
นมเป็นแต่เกิดเลยสีนี้
นมดีสีเต้านะครับเนาะ
ก็ให้ลูกแต่น้ำนมดีให้ลูกงาม
ให้ลูกดีให้ลูกงามน้องละว่า เบิ่งเล็บขอเบิ่งเล็บนะครับ นี่นะครับเด้อ เล็บตีนงามเล็บตีนงามนะครับเนาะ บกขีบกขบ
หนาวอ่ะ
เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าโอ้หน้างามหน้างาม เข่าทาหน้ากับเข่าทาเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิยางเลยอ่ะสิยางไปเข่าคอกแล้วบ่อยากเข้าคอกดึงก้อนน้องละดึงมาพี่ก็
พี่มาพี่
ไปลูกไปไปพุ่น ไปหาแม่มึงทั้งพุ่นไปไป เออ จัดทาก็ได้ได้พี่น้องว่าตัวนี้บ่แม่นธรรมดาเด้อครับเด้อ จัดทาก็ได้
มามึง
เหยียดขาหลังออก นี่ครับเด้อ นี่ครับขวัญกระจับงามอยู่ครับขวัญจับได้นะครับเนาะ เอา หน้าตาโอเค ที่สำคัญราคาสำนี่ครับราคาถือแค่ครับสี่หมื่นเก้า ซื้อหนึ่งได้สองเด้อพี่น้องเด้อ พิกัดชมวัวครับบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเด้อครับเด้อพิกัดชมวัวบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ สี่หมื่นเก้าพันบาทพี่น้อง ราคานี้เป็นราคาขายเลยครับไผมากกระโทครับเบอร์โทรศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้านะครับเนาะ ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้านะครับ <coughs> ถือว่าโอเคครับพี่น้องอ่ะยางเบิ้งน้องละ สี่หมื่นเก้านี่มันยางปกติปกติยังบ่ <laughs> ปกติทุกอย่างครับรับประกันท้องรับประกันตำหนิเด้อครับเด้อ รับประกันท้องรับประกันตำหนิ พี่น้องท่านใดซื้อไปก็สบายใจเด้อครับเด้อ เอาเข้าคอกเลยครับไป
พอไม่ใช่
นั่นครับข้อคุณ ไปลูกเข้าคอก
มันให้ ย่าง
ในคอกในฟาร์มเขาก็มีให้เบิ่งอีกหลายโตอยู่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวเราสิคอย นี่ ไปลูกปะ อยู่ใกล้ลูกนี่ละ โอเคครับมื้อนี้ผมกะขอจากลาไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ
ถอดเอาเลยบ่
ถอดเลยครับ